สวัสดีนะครับ เช้าเช้าแบบนี้กับน้าทีอีกแล้วนะครับ แล้วก็มากับน้าหนึ่งเหมือนเดิมเลยครับผม เดี๋ยวจะมานั่งเฝ้าชะโดกันนะครับ วันก่อนที่ยิงปลานิลเข้าไป กลางฝูงชะโดนะ มันอยู่แถวนี้แหละครับ เดี๋ยววันนี้จะตี ตีทอยขึ้นไปดูครับผม มีขึ้นอยู่ มีขึ้นป่าปลาอยู่ แต่ฝูงจริงๆมันอยู่ตรงกิ่งไม้นู้นครับนั่นนะไล่ลูกปลาอยู่ครับ ลูกปลาวิ่งอยู่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าน้าทีจะมีตัวอะไรขึ้นมาให้ดูบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผมสองคนหนึ่งทีครับวันนี้ ลุยกันเลยครับ โทรหาโทรหานะ
ไหวใช่ไหมตะปูอ่ะ
น่าจะไหวนะ
ไม่หาไม่ตัดไม้ทำเป็นขั้นเหรอ
เฮ้ย ครับผม เข้ามาตี ตีทอยก่อนเลยนะครับผม แค่นี้ก็น่าจะพอครับ น่าจะพอขึ้นได้
นี่ครับลองขึ้นดูว่าจะไหวไหม <laughs> ต้นมันใหญ่ครับโอบลำบากต้องใช้ ทอยช่วยครับผม ลองดูครับถ้าไม่ไหวเดี๋ยวลงมาตีใหม่
ก็สำเร็จนะครับ ขึ้นมาได้อยู่ แต่ว่าปัญหาเลยครับ ลืมกระเป๋า ลืมกระเป๋าไว้ข้างล่าง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองเฝ้าดูถ้ามีตัวเดี๋ยวค่อยขยับใหม่ เดี๋ยวค่อยถ้ามีตัวยังไงค่อยเรียกนะหนึ่งกลับมาครับ มาส่งของให้ ลืมกระเป๋า มียางมีลูกดอกมีอุปกรณ์ครับ แขวนปืนได้ ลองก้าวขึ้นมาก็มาเลยครับ ลืมกระเป๋าอุปกรณ์ ตกแต่งครับนิดหน่อย โอเค ก็ทำเลหน้าหน้า ทำเลสวยครับผม กลับไปเฝ้ากันดูสักพักหนึ่งอันที่จริงผมจะขึ้น ต้นหน้านะครับชะโดมันอยู่ตรงนั้น อยู่กิ่งไม้กองนู้น แต่ตรงนี้ก็เห็นมันมีน้ำ กระเพื่อมอยู่ครับ ก็เลยลองมาดูด้วย ก็ตัวนี้เลยนะครับผมอุปกรณ์ที่นาทีนำมาใช้ประกอบในคลิปนะครับ ก็เป็นทรงกำคอนะครับไม้ประดู่ ช่วงชัก ช่วงชักยางนะครับมาถึงเกาะลูกดอกนี้หกสิบเซนครับผม วันนี้ก็ใช้ยางสีเทา สีเทาสิบสี่มิลครับผม ใช้สายตัวนี้นะครับสายลีด แปดสิบปอนด์ครับผม ติดปีกโรลเลอร์ ลูกดอกนี้สามสิบห้าเซนนะครับมีเงี้ยงหน้าติดกล้อง red dot ครับผมจุดแดงฮะ ช่วยเล็ง เอ้ครับก็ลองเฝ้ากันดูเลยว่า จะประสบความสำเร็จไหมวันนี้กับงานชะโดครับ เจอไอช่อนก่อนนะครับผม ไอช่อนอยู่ตรงนั้น เวอร์ไซโลครับ โอ้โห ไม่น่าจะโดนนะ วิ่งออกไปเฉย ช่อนมาตัวขาวนะครับ ไม่โดนครับผม ช่อนไซส์งาม ทีแรก ไม่พลาดไม่ใช่นาทีครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า ปลานิลใหญ่มานะครับผม อ๋อ หาย หายไปแล้วไม่ได้ขึ้นปืนไว้ แหม่พอมา ขึ้นปืนเสร็จหายไปเลยครับ ตัวแดงๆแล้วครับปลานิล เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเฝ้า
ครับไอ้นิลใหญ่ครับผม วะ
ครับไอ้นิลใหญ่ครับผม วะ โดนไหมโดนไหม มาลุ้นกันครับเอาโดนครับผมโดนนะครับสายวิ่งแล้ว เสียงดังตุ๊บเลยครับนู่นนู่นนู่นวิ่งไปนู่นครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งไปนู่นแล้วครับตัวแดงๆแล้วขึ้นมา บึ้งบึ้งบึ้งเลยครับดิ้นโอ้โหเม็ดขึ้นครับผม เม็ดขึ้นบึ้มบึ้มเลยครับ มันขึ้นมาชัดมากเลยขึ้นมาสองรอบนะครับไอ้ตัวนี้ รอบแรกผมยิงไม่ทันกำลังขึ้นปืนมันก็ลงไป รอบนี้มาเรียบร้อยเลยครับ เฮ้ย โดนเงี้ยงหน้าเงี้ยงเดียวด้วยครับโอ้โหอันตรายครับผม จะหลุดไว้เนี่ย เห็นลูกดอกแขวนอยู่นะครับ เห็นลูกดอกแขวนอยู่ ขึ้นขึ้นขึ้นให้หน่อยขึ้นให้หน่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้เข้าดีอยู่เข้าดีอยู่ครับ เมื่อกี้เห็นเหมือนลูกดอกอยู่แค่เงี้ยงหน้า ได้อยู่ครับได้อยู่โดนเงี้ยงหลังครับทะลุ ทะลุเข้าเงี้ยงหลัง ฟาดไอช่อนไปทีนึงเมื่อกี้ฟาว มาเจอปลานิลครับปลานิลตัวนี้น่าจะเฝ้าหลุมอยู่ตรงนี้ครับผม สายสวยเลยครับ ก็ตัว นึ่งได้เลยฮะผมนี่ ไอ้แจ่มๆเลยครับ ขึ้นสองรอบนะครับตัวนี้อยู่ในน้ำมันตัวสีแดงนะครับ ขึ้นมาเห็นเป็นแดงๆเลยแจ่มๆเลยครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับลูกก็จะค่อนข้างกินต่ำไปนิดนึงนะโดน ตรงนี้ครับผม ก็สีแจ่มๆเลยนะครับตัวนี้แดงๆเลยฮะ ไซส์ไซส์ใหญ่อยู่ เก็บปลาก่อนครับ ไปครับไม่มีตัวเลยนั่งมาพักใหญ่ๆแล้วได้ปลานิลไปตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวลงกันเลยนะครับลงกันก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาลงหรือว่าปีนต้นไม้ปืนขึ้นอยู่แบบนี้มันอันตรายนะครับ เราก็จะลด ลดยางออก เพื่อความปลอดภัยนะผม ถึงจะมีเซฟมีอะไรก็ช่างนะเวลาขึ้นลงนะ บางทีปืนมันหล่นมันอะไรลงไปนะปืนมันอาจจะลั่นได้นะ ก็ปลดยางออกนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็ลงไปข้างล่างกันเลย ไปดูข้างหน้ากันต่อเลยครับผม